ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็จะพามาแก้รูบิคนะครับ ขนาดสามคูณสามครับผม สามแถวครับ หลายคนก็เล่นรูบิคมานานครับ แต่ว่า ไม่สามารถแก้ให้มันเต็มทุกหน้าได้ หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ครับว่ามันมีสูตรลัด เดี๋ยววันนี้มาเจอสูตรของผมครับผม รับรองว่าแก้ได้แน่นอนครับ เต็มทุกหน้าแน่นอน ตอนนี้ก็ทำการหมุนให้มันมั่วๆไว้เรียบร้อยครับผม สูตรของเรานะครับ มันจะเป็นวิธีหมุนครับ หมุนด้านบน หมุนด้านบนไปทางซ้ายครับผม แล้วก็หมุนซ้ายขึ้น มันก็อาจจะสลับกับ ของคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่า ผมถ่ายจากกล้องหน้าครับผม แต่ให้หมุนซ้ายนะครับ บนทางซ้ายแล้วก็หมุนซ้ายขึ้น เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะสามารถแก้ได้หรือเปล่าครับผม ก็ค่อยๆทำไปครับ บนทางซ้าย ซ้ายขึ้น บนทางซ้าย ซ้ายขึ้น หมุนบนทางซ้าย หมุนซ้ายขึ้น บนทางซ้าย ซ้ายขึ้น ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเต็มทุกหน้านะครับ บนทางซ้าย ซ้ายขึ้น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  เดี๋ยวมาลุ้นครับว่ามันจะเป็นหรือเปล่า ตอนนี้ยังครับ บนทางซ้าย หมุนซ้ายขึ้น บนทางซ้าย ซ้ายขึ้น ทางซ้าย ซ้ายขึ้น บนทางซ้าย ซ้ายขึ้น บนทางซ้าย หมุนซ้ายขึ้น บนทางซ้าย สุดท้ายครับ ซ้ายขึ้น เห็นไหมครับผม นี่คือสูตรลัดครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่า ใช้สูตรนี้ก็ได้เหมือนกัน ลองดูครับ ลองดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ